นี่ ตั้ง5 เซนต่อวิเลยนะ
เอ๊ะอะไรเหรอ
ความเร็วที่ดอกซากุระร่วงลงพื้นไง 5 Centimeters ต่อวินาที
อืม อาคาริเนี่ยรู้อะไรหลายอย่างเลยเนาะ
<laughs> นี่ยังกับหิมะตกเลยใช่ไหมล่ะ
นั่นสินะ อ๋อ นี่ ถอยด้วยสิ ฮะฮะฮะ ฮะฮะ อาคาริ
ทาคากิคุง ปีหน้า ถ้าเราได้มาดูซากุระด้วยกันอีกก็คงดีนะ ถึงคุณโทโนะทาคากิ ขอโทษที่ไม่ได้ติดต่อไปตั้งนาน หน้าร้อนที่นี่ก็ร้อนอยู่หรอก แต่เทียบกับที่โตเกียวแล้วสบายกว่าเยอะเลย แต่พอมาคิดดูแล้ว ฉันก็ชอบอากาศอบอ้าวของโตเกียวเหมือนกันนะ ทั้งยางมะตอยที่ร้อนเหมือนจะละลาย ทั้งตึกระฟ้าที่สะท้อนแสงอีกฟาก แล้วก็อากาศเย็นๆจากแอร์ตามห้างหรือรถไฟใต้ดิน ครั้งสุดท้ายที่เราเจอกัน ก็ตั้งแต่ตอนเรียนจบประถมโน่นแน่ เราไม่ได้เจอกันครึ่งปีได้แล้วนะ นี่ทาคากิคุง เธอยัง จำฉันได้หรือเปล่า สวัสดีจ้ะทาคากิคุง ขอบคุณที่ตอบจดหมายนะ ฉันดีใจมากเลย จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะ ใบเมเปิลที่นี่สวยมากเลยล่ะ วันสองวันก่อน ฉันเอาสเวตเตอร์ตัวแรกของปีมาใส่แล้วด้วยนะ
โทโนะคุง
รุ่นพี่
อะไรกันจดหมายรักเหรอ
ไม่ใช่หรอกครับ
โทษทีนะฝากเธอทำหมดเลยอะ
ไม่หรอกครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ขอบใจมากนะ นี่จะย้ายโรงเรียนจริงเหรอ
ครับหลังจบเทอม3ครับ
ไปไหนล่ะ
คาโงชิมะครับเพราะงานที่บ้าน
งั้นเหรอ เหงาแย่เลยนะ
ช่วงนี้ต้องเข้าชมรมเลยต้องตื่นแต่เช้า จดหมายฉบับนี้ฉันก็เลยเขียนบนรถไฟ ก่อนหน้านี้ฉันตัดผมไปด้วยนะ ตัดสั้นๆจนหูโผล่มาเลยล่ะ ถ้าได้เจอกัน บางทีเธออาจจำฉันไม่ได้ก็ได้
กลับมาแล้วจ้า
สวัสดีฮะ
ทากากิคุงเองก็คงจะเปลี่ยนไปไม่น้อยเหมือนกันใช่ไหมล่ะ สวัสดีจ้ะ ท่าทางจะหนาวไปอีกหลายวัน เธอสบายดีหรือเปล่า ทางนี้หิมะตกไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว พอหิมะตกทีไร ฉันต้องใส่เสื้อกันหนาวหนาเตอะไปโรงเรียนทุกวันเลย ที่โตเกียวหิมะยังไม่ตกสินะ ถึงฉันจะย้ายบ้านแล้ว แต่ก็ยังไม่หายชิน เผลอดูพยากรณ์อากาศของโตเกียวทุกทีเลย
ฝนไม่อยากจะตกเลยแฮะ
ในตึกคนก็เอียดซะ
นี่ เคยไป โทจิกิบ้างหรือเปล่า
ฮะที่ไหนนะ
โทจิกิ
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคย
นั่งอะไรไปได้มั่งนะ
ไม่รู้สิ ชินคันเซ็นมั้ง
ไกลจังนะ
พวกปีหนึ่งนะครับ
ครับ
3 รอบสุดท้าย สู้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 
สู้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 
พอได้ยินว่าทากากิคุงต้องย้ายโรงเรียน ฉันตกใจมากเลยล่ะ ถึงเราจะชินกับการย้ายไปไหนมาไหนมากันแล้วก็เถอะ แต่คราวนี้ไปตั้งกังโกชิมะเนี่ย
ขอโทษครับ
ค่ะ
ไกลไม่ใช่เล่นเลยนะ ที่ฉันรู้สึกตอนนี้ก็คือ พอระยะห่างที่แค่เรานั่งรถไฟมาก็เจอกันได้หายไปแบบเนี้ย มันชวนให้รู้สึกเหงาเงาเหมือนกันนะ แต่ยังไงก็ขอให้ทากากิคุงสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ สบายดีไหมจ๊ะทากากิคุง ที่เรานัดเจอกันวันที่ 4 มีนาฉันดีใจมากเลยล่ะ เป็นการพบกันในรอบ1 ปีเลยนะ รู้สึกประหม่ายังไงก็ไม่รู้สิ ใกล้ๆบ้านฉันมีซากุระต้นใหญ่ขึ้นอยู่ด้วย บางทีพอถึงฤดูใบไม้ผลิ ดอกของมันก็คงร่วงลงพื้นด้วยความเร็ว 5 Centimeters ต่อวินาที ถ้าฉันได้อยู่กับทากากิคุงในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็คงดีไม่น้อยเลย
ขากลับแวะที่ไหนกันมา
อืมฝนตกดีนะ
พยากรณ์อากาศบอกว่าหิมะจะตกตั้งแต่เย็นเลยล่ะ
เอ๊ะถ้าจะหนาวแฮะมีนาแล้วแท้ๆเลยนะ
ต้องระวังเป็นหวัดแล้ว นี่ไปหาอะไรอุ่นๆดื่มกันดีกว่านะ
อ่ะนั่นสินะ
โทโนะ ไปชมรมกันเถอะ
เออ เออวันนี้ฉันเข้าชมรมไม่ได้หรอก
เตรียมย้ายบ้านเหรอ
ประมาณนั้นแหละโทษทีนะ
ก็ดีอยู่หรอกนะที่เธอบอกว่าจะมาหาฉันถึงสถานี แต่มันค่อนข้างไกลระวังตัวด้วยนะ ฉันจะรอเธออยู่ที่ห้องพักผู้โดยสารตอน1 ทุ่มตามสัญญาจ้ะ
วันที่นัดพบกับอาคารินั้น หิมะเริ่มตก ตั้งแต่เที่ยงแล้ว
ดูสิทาคากิคุงเจ้าเหมียวโจบีล่ะ
เจ้านี่อยู่แถวนี้ตลอดเลยนะ
แต่ทำไมวันนี้อยู่ตัวเดียวล่ะ แล้วมิมิไปไหนเลยจ๊ะ อยู่ตัวเดียวไม่เหงาเหรอ
หนังสือสนุกไหม
ชอบมากเลยล่ะอ่านวิวัฒนาการ 4,000 ล้านปีในคืนเดียวเลย
ถึงไหนแล้วล่ะ
ตอนที่อโนมาโลคาลิสออกมาน่ะยุคแคมเบรียน <laughs> ฉันชอบฮาลูซิเกเนียนะ ที่เป็นแบบเนี้ย
ก็คล้ายๆฮะ
ทากากิคุงชอบตัวไหนเหรอ
โอพาบิเนียละมั้ง
<laughs> ตัวที่มี5 ตานี่เอง
ผมกับอาคารินั้นมีส่วนที่คล้ายกันอยู่หลายอย่าง
เขาเพิ่งย้าย
หลังจากผมย้ายมาอยู่โตเกียวได้1 ปี
นะ
อาคาริก็ได้ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกัน
คุณชิโนฮาระอาคาริจ้ะ
พวกเราตัวเล็กและมักจะไม่สบายอยู่บ่อยๆ จึงชอบเข้าห้องสมุดมากกว่าออกไปเล่น พวกเราสองคนเลยสนิทกันไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นบางทีก็เลยโดนเพื่อนในห้องล้ออยู่เหมือนกัน แต่ว่า อ๋อ น่าแปลกที่พอเราอยู่ด้วยกันสองคนเรากลับไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิด
อุ๊ยไปแล้วไปแล้ว
ช่วงเวลาในตอนนั้นทำให้ผมคิดไปเองว่า พวกเราจะเรียนม.ต้นที่เดียวกัน และจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
สถานีปลายทางผู้โดยสารระวังขณะก้าวเข้า สาย J9 สาย Q ต้องเปลี่ยนไปเป็นรถไฟใต้ดิน
ผมเพิ่งเคยมาชินจูกุคนเดียวเป็นครั้งแรก และการที่จะไปต่อจากสถานีนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน ใจผมเต้นระรัวไปหมด ผมกำลังจะได้ พบกับอาคาริแล้ว
เด็กคนนั้นน่ะไปถึงไหนแล้ว
ถึงไหนอะ
ก็เด็กโรงเรียนในชินู่นไง
ไม่ไหวมั้ง
สถานีต่อไป ท่านสามารถเปลี่ยนไปขึ้นรถด่วนได้ที่ ท่านที่ประสงค์ใช้บริการรถด่วนเราจะจอดรอที่ชานชาลา 4 นาที ส่วนท่านที่จะมุ่งหน้าไปสถานีโยโนะโอมาจิและโอมิยะกรุณาใช้ชานชาลาอีกได้
เออ หนูชิโนฮาระค่ะ ทากากิคุงอยู่ไหมคะ
จากอาคาริจังเนี่ย
เอ๊ะ ย้ายโรงเรียน แล้วโรงเรียนนิชิล่ะ อุตส่าห์สอบติดแล้วแท้
ฉันเพิ่งย้ายไปเรียนที่โรงเรียนรัฐในโทกิจินะ ขอโทษนะ
ๆไม่หรอกอาคาริไม่ต้องขอโทษหรอกนะ
ฉันบอกที่บ้านแล้วว่าจะขอไปอยู่บ้านป้าที่คัตสึชิกะ แต่ที่บ้านบอกว่าฉันยังเด็กเกินไปก็เลยไม่ได้นะ
เข้าใจแล้วล่ะ พอเถอะ พอเถอะ
ขอโทษนะ
ผมรู้สึกได้ผ่านโทรศัพท์ที่กดลงกับหูจนแน่น ว่าอาคาริเอง ก็กำลังเจ็บปวด แต่ว่า ผมกลับทำอะไรไม่ได้เลย สถานีปลายทางที่ผมต่อรถคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่เริ่มเดินทางกลับบ้าน รองเท้าทุกคู่ต่างก็เปียกหิมะที่เดินย่ำเข้ามา ส่วนอากาศก็หนาวจับใจและอบอวลด้วยกลิ่นของเมืองในวันหิมะตก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากขณะนี้สายอุซึโนมิยะและโอยามะหิมะตกหนักรถที่จะไปยังอุซึโนมิยะจึงล่าช้ากว่ากำหนด 8 นาที ต้องขออภัยในความไม่สะดวกของท่านผู้โดยสารเป็นอย่างสูงครับ
ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยนึกเลยว่ารถไฟจะต้องล่าช้าเพราะหิมะที่ตกวันนี้ ชักจะ รู้สึกร้อนใจขึ้นมาแล้วสิ
จากสถานีหิมะตกหนักรถจึงล่าช้ากว่ากำหนด10 นาที ต้องขออภัยในความไม่สะดวกของท่านผู้โดยสารเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ
พอพ้นสถานีอุซึโนมิยะมาได้หน่อยเดียว ตึกรามบ้านช่องก็เริ่มบางตาลงอย่างเห็นได้ชัด
สถานีต่อไป ทางเราต้องขออภัยที่รถล่าช้าเป็นอย่างสูงครับ ถ้าจะเปลี่ยนไปรถไฟสายโตเกียวอิเซซากิกรุณาใช้ทางออกหมายเลข 5 เนื่องจากรถต้องล่าช้ากว่ากำหนด เราจึงจะจอดที่สถานีนี้10 นาที ทางเราต้องขออภัยในความไม่สะดวกเป็นอย่างสูง ขอความกรุณาผู้โดยสารโปรดรอสักครู่ครับ
ขอโทษครับ
เนื่องจากรถต้องล่าช้ากว่ากำหนดเราจึงจะจอดที่สถานีนี้10 นาที ทางเราต้องขออภัยในความไม่สะดวกเป็นอย่างสูง ขอความกรุณาท่านผู้โดยสาร ตรงนี้ครับ ต้องขออภัยท่านผู้โดยสารเป็นอย่างสูงเนื่องจากรถต้องล่าช้ากว่ากำหนดเราจึงจะจอดที่สถานีนี้ ขออภัยในความไม่สะดวก
ระยะห่างของแต่ละสถานีอยู่ไกลกันอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนระยะเวลาที่รถจอดรอในแต่ละสถานีก็ยาวนานไม่แพ้กัน หิมะที่ตกหนักจนเหมือนจะมองไม่เห็นข้างนอก เวลาที่ค่อยๆผ่านไปอย่างเชื่องช้า กับความหิวที่ถาโถมเข้ามา ทำให้ใจผมค่อยๆอ่อนล้าลงจนถึงที่สุด นี่ก็เลยเวลานัดมาแล้วด้วย ตอนนี้อาคาริ คงเริ่มใจคอไม่ดีแล้วแน่ๆเลย ในวันนั้น ในวันที่เธอโทรมานั้น ทั้งที่รู้ดีว่าเธอต้องเจ็บปวดมากมายกว่าผมหลายเท่า แต่ผมกลับไม่สามารถพูดปลอบใจเธอได้เลย มันทำให้ผมละอายใจจริงๆ
งั้น วันนี้ ต้องจากกันแล้วนะ
ตอนที่จดหมายฉบับแรกของอาคาริมาถึง ก็หลังจากนั้นครึ่งปี ในฤดูร้อนแรกของมอต้น ผมจำเนื้อหาทั้งหมดในจดหมายของเธอได้จนขึ้นใจ ผมใช้เวลา2 อาทิตย์ก่อนที่จะถึงวันนัดพบ เขียนจดหมายที่จะมอบให้อาคาริ เขียนถึงเรื่องที่อยากบอกอาคาริ เรื่องที่อยากให้เธอได้รับรู้ว่าที่จริง ผมมีเรื่องอยากบอกเธอมากแค่ไหน
ขออภัยในความไม่สะดวกเราจะเริ่มออกรถไฟอุซึโนมิยะเดี๋ยวนี้ครับ โอยามะโอยามะ ท่านที่ประสงค์ใช้บริการรถชินคันเซ็นสาย เปลี่ยนรถได้ที่นี่ ท่านที่จะใช้รถชินคันเซ็นสายตรงไป
เฮ้ย
อากาศที่ชานชาลา1ครับ ส่วนท่านที่จะไปต่อรถไปยังโตเกียวกรุณาไปที่ชานชาลา5ครับ
ส่วนท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากขณะนี้หิมะตกหนักรถไฟสายเร็วจึงประสบปัญหาล่าช้ากว่ากำหนด ทางเราต้องขออภัยในความไม่สะดวกเป็นอย่างสูงครับ ขอให้ทุกท่านรออย่างสงบจนกว่ารถไฟจะมาถึงครับ ต่อไปเป็น
ไม่ว่ายังไง ก็ต้องไปให้ถึงสถานี ที่อาคาริรออยู่ให้ได้
ชานชาลา8รถไฟไปและชิซุกะโมริมาชิทาคาซากิมาถึงชานชาลาแล้วครับกรุณาลงจาก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากขณะนี้มีหิมะตกในรางรถไฟ เราจึงต้องหยุดรถเป็นการชั่วคราว ต้องขออภัยในความไม่สะดวกเป็นอย่างสูง ทางเราจะเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วครับ ประกาศอีกครั้ง เนื่องจากขณะนี้มีหิมะตกในรางรถไฟ เราจึงต้องหยุดรถเป็นการชั่วคราว ต้องขออภัยในความไม่สะดวกเป็นอย่างสูง ทางเราจะเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วครับ
ทากากิคุงสบายดีหรือเปล่า ฉันต้องตื่นเช้าไปทำกิจกรรม จดหมายฉบับนี้เลยเขียนบนรถไฟล่ะ
พอนึกถึงอาคาริในจดหมายทีไร ทำไม ถึงเห็นเธออยู่คนเดียวทุกทีนะ สุดท้ายแล้วรถไฟขบวนนั้น ก็ได้แต่จอดนิ่งไม่ขยับเขยื้อนอยู่ร่วม2 ชั่วโมง แต่ละนาทีมันช่างยาวนานเหลือเกิน เวลาช่างเป็นอะไรที่โหดร้าย มันค่อยๆไหลผ่านตัวผมไปอย่างเชื่องช้า ผมทำได้เพียงแค่กัดฟันไว้แน่น พยายามที่จะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ให้มันเอ่อล้นออกมา อาคาริ ได้โปรด กลับ ไปเถอะ ขอให้เธออย่ารออยู่เลย
ชานชาลา3รถไฟไปอาชิคากะไวมาจิคาตามิมาถึงแล้วครับ เนื่องจากหิมะตกหนักรถไฟจะหยุดวิ่งชั่วคราว
ฮะ อาคาริ อร่อยจัง
เหรอจ๊ะชาโฮจิธรรมดาเองนะ
ชาโฮจิเหรอ เพิ่งจะเคยดื่มนี่ละ
ไม่จริงหรอกเธอต้องเคยดื่มมาก่อนอยู่แล้ว
จริงเหรอ
จริงสิ แล้วก็นี่ ฉันทำมาให้แต่ยังไม่ค่อยมั่นใจเรื่องรสชาตินะ ถ้าไม่รังเกียจจะทานหน่อยไหม
ขอบใจนะ กำลังหิวเลยล่ะ หิวสุดๆเลย
เป็นไงมั่ง
เป็นข้าวปั้นที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลย
เกินไปหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> เพราะเธอหิวจัดตั้งหากล่ะ
จริงๆนะ อย่างนั้นเหรอ
ใช่สิ ฉันเองก็ทานด้วยดีกว่า
อืม
อีกเดี๋ยวก็จะย้ายบ้านแล้วสินะ
อืมอาทิตย์หน้าน่ะ
คางโงชิมะเหรอ
ไกลมากเลยล่ะ
อืม
โทชิกิก็ไกลเหมือนกันนะ
<laughs> ไกลจนกลับไม่ถูกเลยนะ
<laughs>
นี่ ลุงจะปิดแล้วนะ ไม่มีรถไฟวิ่งแล้วเหรอ
ครับ
หิมะตกหนักแบบนี้ระวังสุขภาพด้วยนะ
ครับ
ค่ะ <laughs> เห็นไหม ต้นนั้นน่ะ
ที่เขียนในจดหมายเหรอ
ต้นซากุระ นี่ ยังกับหิมะตกเลยใช่ไหมล่ะ
นั่นสินะ เสี้ยววินาทีนั้น ผมก็ได้เข้าใจว่าความเป็นนิรันดร์จิตวิญญาณและหัวใจนั้น มันเป็นอย่างไร เรากับผมได้แบ่งปันทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอด 13 ปีกับเธอ รวมถึง ช่วงเวลาจากนี้ไปด้วย และผมก็รู้สึกเศร้าจนแทบทนไม่ไหว ความอบอุ่นของอาคาริ จิตวิญญาณของเธอ ผมจะรักษาสิ่งนั้นไว้ได้ยังไงควรจะเก็บมันไว้ที่ไหน ผมไม่รู้เลยว่าควรทำยังไงดี ในตอนนั้นผมก็รู้ดี เรื่องที่พวกเรา ไม่อาจอยู่ด้วยกันได้ เบื้องหน้าของพวกเรามีอนาคตรออยู่ อนาคตที่แสนไม่แน่นอน ที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลย แต่ว่า ความกังวลที่ก่อกินใจผม ก็ค่อยๆมาลายหายไป เหลือไว้เพียงแต่ สัมผัสที่อ่อนละมุนจากริมฝีปากของอาคาริ คืนนั้น เราสองคน นอนพักกันที่กระท่อมหลังเล็กๆในไร่ใกล้ๆ ใช้ผ้าห่มผืนเก่าร่วมกันใช้เวลาพูดคุยกันตลอดทั้งคืน จนผล็อยหลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รุ่งเช้าผมก็กลับรถไฟเที่ยวแรกสุด ผมกับอาคาริเลยต้องลาจากกัน
ทาคากิคุง
อ๋อ
ทาคากิคุงน่ะ จากนี้ไป เธอต้องไม่เป็นไรแน่นอนเลยล่ะ
ขอบใจนะ อาคาริเองก็ร่าเริงไว้นะ ถ้าเขียนจดหมายมาหาจะโทรมาหาด้วย ผมไม่ได้บอกอาคาริว่าผมทำจดหมาย ที่จะมอบให้เธอปลิวหายไป เพราะจูบครั้งนั้น ทำให้ผม รู้สึกราวกับว่าสิ่งต่างๆบนโลกมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผมอยากเข้มแข็งและมีพละกำลังเพียงพอที่จะปกป้องเธอได้ ผมเอาแต่จ้องมองทิวทัศน์นอกหน้าต่างขณะที่ในหัว ก็คิดวนเวียนอยู่แต่เรื่องนั้นไปตลอดทาง